ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ สอง ตัวละครใหม่ที่จะมาใน patch หนึ่งจุดสอง ตัวละคร patch หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่าง Zhezhi จะเป็นน้องผู้หญิงใส่แว่นสุดน่ารักคนนี้ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวละครผู้ชายสุดเท่ที่จะมีชื่อว่า Xiangli Yao นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมองดูดีแล้วนะครับมันคล้ายๆกับตัวละครเจนอตเหลือเกินนะ แขนเป็นไซบอร์กผมคิดว่า gameplay น่าจะสนุกแน่ๆ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับ สอง ตัวละครตัวนี้กันในคลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถ add ไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนกำลังสงสัยว่าตกลงแล้วตัวละคร patch หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันมาเป็นตัวละคร ห้า ดาวหรือว่า สี่ ดาวกันแน่คำตอบก็คือทั้ง สอง ตัวละครนะครับมาเป็นตัวละคร ห้า ดาว ถึงแม้ว่ารูปทางเพจ Official เนี่ยมันจะทำให้เราสับสนนะครับผมก็ไม่แปลกใจ เพราะทางเพจ Official ได้โพสต์รูปมาแล้วก็มุมขวาบนของรูปเนี่ยมันจะเป็น สี่ ดาวนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเว้นวรรคแล้วก็ใส่ดาวดวงที่ ห้า มานะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ใครจะเข้าใจผิดว่าเป็น สี่ ดาว แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูรูปโปรโมทของตัวละครจินซีตัวละครหยินหลินหรือว่าตัวละครอย่างจีหยานเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าดาวบนรูปนะครับผมมันก็จะมีเหมือนกันเลยนั่นก็คือ สี่ ดาวแล้วก็จะมีการเว้นวรรคและคอยใส่ดาวดวงที่ ห้า มานะเพราะทั้งสองตัวละครที่จะมาใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับผมจะเป็นตัวละคร ห้า ดาวทั้งคู่อย่างแน่นอน ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ถ้าเป็นตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยมันจะมี สาม ดาวก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีการเว้นวรรคใส่ดาวดวงที่ สี่ เข้ามานะ นี่ก็จะเป็นวิธีการดูว่าตัวละครตัวไหนเป็นตัวละครสี่ดาว และก็ตัวละครตัวไหนเป็นตัวละคร ห้า ดาวของทางเกม Wuthering Waves นะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอแบ่งหัวข้อเป็น สอง หัวข้อแล้วกันนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็นข้อมูลจาก Official หัวข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลจาก leak นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก Official กันก่อนแล้วกันนะครับผมเราจะเริ่มกันที่ตัวละครอย่าง Zhezhi สำหรับคำทักทายของ Zhezhi นะครับผมสิ่งที่ Zhezhi อยากจะพูดก็คือแสงแดดที่ตกกระทบบนตัวเราเนี่ยมันสวยงามเหลือเกินนะ ขอฉันวาดรูปคุณได้ไหม ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Zhezhi นะครับ Zhezhi เนี่ยก็จะเป็นจิตรกรนะครับเป็นนักวาดรูปเป็นนักวาดภาพประมาณนั้นนะเป็นคนเงียบๆขี้อายพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการวาดภาพเมื่อไหร่ ตัวละครตัวนี้จะทุ่มเทนะครับผมแล้วก็ให้ความรักเกี่ยวกับมัน ทีนี้เราก็มาดูวิดีโอเปิดตัวสั้นๆของตัวละคร Zhezhi จาก TikTok กันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆจากทาง Official ที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับตัวละคร Zhezhi สาวแว่นสุดน่ารักที่มีบุคลิกขี้อายแล้วก็พูดไม่เก่ง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวละครอย่างไซบอร์กเจนอสกัน หรือชื่อจริงของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Xiangli Yao ในฐานะผู้แสวงหาความจริงเราเรียนรู้จักรวาลนี้เพียงแค่คร่าวๆเท่านั้น และฉันชอบที่จะได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับ Xiangli Yao เนี่ยเป็นหัวหน้านักวิจัยของฮัวซูอะคาเดมี่เขามักแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญพิเศษในสาขาวิจัยต่างๆของเขาแม้ว่าเขาจะอายุยังน้อยก็ตาม ส่วนนี้ก็จะเป็นคลิปในการเปิดตัว Xiangli Yao ใน TikTok นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ สอง ตัวละครจาก Official นะครับผมที่เราจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับ สอง ตัวละครตัวนี้แบบเล็กน้อยเท่านั้นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสาวน้อยขี้อายนะครับแต่ว่าตั้งใจทำอะไรก็ทำจริงนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นไซบอร์กนะครับผมที่เป็นอัจฉริยะตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจาก leak แล้วนะครับแต่ผมขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่าอะไรที่เป็นข้อมูลจาก leak เนี่ยเราอย่าเพิ่งเชื่อแล้วกันนะ จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหรือว่าไม่เชื่อไปเลยก็ได้ เพราะตราบใดที่มันยังไม่เป็น Official เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นนะ เพราะงั้นเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าข้อมูลจาก leak เนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวกับ สอง ตัวละครนี้ที่เราจะได้รู้เพิ่มเติมกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตัวละครอย่าง Zhezhi หรือว่าสาวแว่นพูดน้อยขี้อายของเรากันก่อนแล้วกันนะ ข้อมูลจาก leak เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวละคร Zhezhi นะครับผมจะมาเป็นตัวละคร support ธาตุน้ำแข็ง จะจัดทีมเล่นกับตัวละครจินซีหรือว่าท่านเจ้าเมืองนะ ถ้าตัวละคร Zhezhi เนี่ยมาเป็นประเภท support จริงๆ นั่นก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้จะมาเป็น support ตัวที่ ห้า ของเกม ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครน้องเต่าฉีนะครับที่ combat role ของเขาเนี่ยก็จัดว่าเป็นประเภท support and healer ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Verina นะครับผมที่จะจัดเป็นประเภท support และก็ healer เหมือนกัน ตัวที่ สาม ก็จะเป็นตัวละครอย่างเคียงซินนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภท support และก็ healer และตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครอย่างไปจือนะครับที่จะจัดอยู่ในประเภท support และก็ healer ถือว่าดีเลยนะครับแบบนี้เพราะอย่างที่เห็นนะครับผมว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละคร support และก็ healer ที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้ มันมีเพียงแค่ สี่ ตัวละครเท่านั้น และก็ตัวละครที่แบบใช้งานได้จริงแล้วก็เก่งจริงๆเนี่ยถ้าจะนับกันก็น่าจะมีเพียงแค่ Verina เท่านั้นนะครับที่เก่งระดับ top tier ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น tier รองลงมานะ แต่ถ้าน้องแว่นหรือว่าสาวขี้อายของเราคนนี้นะครับผมมาเป็นตัวละคร support ระดับ limited เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก่งอย่างแน่นอนนะ ทีนี้ต่อไปถ้าตัวละคร Zhezhi เนี่ยมาเป็นตัวละคร support healer ตัวที่ ห้า ของเกมจริงๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ต้องเก่งระดับไหนนะ ก็ถ้าเราอ้างอิงจากตัวละคร support ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ที่มาจากตู้ถาวรก็คือ Verina จุดเด่นของ Verina ก็คือการ heal อย่างที่เรารู้กันนะครับแต่ก็ไม่ได้มีดีแค่การ heal นะ จะมีการกันตายจากสกิล Forte Circuit นะครับผมขั้นที่ สาม แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิจากสกิล Forte Circuit ขั้นที่ สอง แล้วก็จะมีสกิล Outro ที่จะมีความสามารถในการเพิ่มโบนัส damage ทุกธาตุ สิบเปอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที ก็พูดง่ายๆถ้าตัวละคร Zhezhi มาเป็นตัวละครระดับ Limited Support ตัวที่ ห้า ของเกมจริงๆเนี่ยมันต้องทำได้มากกว่าตัวละครอย่าง Verina นะ คือพูดง่ายๆมันต้องเก่งกว่า Verina ครับผมเท่าแบบง่ายๆเลยก็คือความสามารถในการ buff เอ ที เค อาจจะ buff ได้มากกว่า Verina หรือไม่ก็มีความสามารถในการ buff โบนัส damage ธาตุได้มากกว่า Verina นะ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยก็มาเป็นตัวละครประเภทเต๋าฉีก็ได้ที่เป็นตัวละคร support healer แล้วก็มีความสามารถในการนำไปเล่นเป็น sub ดี พี เอส ได้เหมือนกันนะเพราะตัวละครตัวนี้อย่างที่เรารู้กันว่าเขาจะมีสกิล outro ในการเพิ่ม damage Resonance Skill ให้แรงขึ้น เพราะงั้นถ้าตัวละคร Zhezhi จะเข้ามาเก่งจริงๆเนี่ยต้องทำได้ทั้ง heal ทั้ง buff พลังโจมตี แล้วก็ buff damage Resonance Skill นะครับเพราะใน leak เขาเขียนบอกไว้นะครับผมว่าตัวละคร Zhezhi เนี่ยจะเอามาเล่นกับตัวละครจินซีนะเป็นทีมเดียวกันกับจินซีเพราะงั้นตัวละครจินซีจุดเด่นก็คือการทำ damage จากสกิล E หรือว่า Resonance Skill เพราะงั้นถ้าตัวละคร Zhezhi สามารถ buff ให้ Resonance Skill แรงขึ้นได้ แบบ buff ได้แรงกว่าเตาฉีของเตาฉีตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า Zhezhi สามารถ buff ได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะเก่งแล้วก็ติด meta อย่างแน่นอน และตอนนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครอย่างจินซีหรือว่าท่านเจ้าเมืองของเราตัวเดียวนะครับที่ใช้ damage หลักๆมาจาก Resonance Skill เพราะในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่าง Xiangli ที่จะเน้น damage จาก Resonance Skill เหมือนกันนะ เพราะงั้นถ้าตัวละคร Zhezhi นะครับผมหรือว่าสาวแว่นสุดขี้อายของเราเนี่ยอยากเก่งอยากติด meta แล้วก็อยากเก่งกว่าตัวละคร Verina เนี่ยยังไงผมก็คิดว่าควรจะมีความสามารถในการ buff Resonance Skill แล้วก็ heal ได้เพิ่ม เอ ที เค ได้ด้วยประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลของตัวละคร Zhezhi ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของตัวละครอย่าง Xiangli Yao กันบ้างนะ Xiangli Yao เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวละครตัวนี้จะมาเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็มาเป็น main ดี พี เอส นะจะใช้เป็นอาวุธถุงมือหรือว่าประเภทหมัดนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้ใช้เป็นอาวุธปืน ที่เขาต้องเขียนว่าไม่ได้ใช้เป็นอาวุธปืนเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี leak นะครับผมตอนที่ตัวละครตัวนี้ใช้ skill แล้วก็จะมีเสียงออกมานะ ซึ่ง leak ก็ได้ไปขุดไฟล์แล้วก็เอาไฟล์เสียงนั้นนะครับออกมาให้เราได้ดูได้ฟังกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าเวลาที่ตัวละครตัวนี้โจมตีเอฟเฟกต์การโจมตีมันเป็นประมาณไหน อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครอย่าง Xiangli Yao ตัวนี้นะครับผมจาก leak เขาบอกว่าจะมาเป็นตัวละครแจกฟรีด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูอีกแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นเกมจากทางค่ายคูโรเกมเนี่ยถ้าจะแจกฟรีตัวละครห้าดาวผมก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่แต่คำถามนะครับผมว่ามันจะแจกฟรีเนื่องจากอะไรนะครับมีอีเวนต์อะไรหรือเปล่าหรือว่ามีการฉลองครบรอบดาวน์โหลดอะไรพวกนี้นะมันถึงจะมีการแจกตัวละครฟรี ผมไม่เชื่อนะครับผมว่าอยู่ๆเนี่ยทางเกมก็จะมีการมาแจกตัวละคร ห้า ดาวฟรีๆนะ และถ้าสมมติว่าตัวละครอย่าง Xiangli Yao เนี่ยมันมีการแจกฟรีจริงๆ นั่นก็หมายความว่าใน patch หนึ่งจุดสอง มันก็น่าจะมีตัวละครระดับ limited ตัวใหม่มา หรือไม่ก็ตัวละครตัวนี้แจกฟรีแล้วให้เราไปทำการปลดกลุ่มดาวจากการสุ่มเหรอ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมคิดว่าในความคิดของผมนะ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะไม่แจกฟรีนะครับ จะมีโอกาสประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าไม่แจกฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอาจจะแจกฟรี แต่ตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเชื่อว่ามันจะแจกฟรีแล้วกันนะครับ ให้คิดว่ามันอาจจะยังไม่แจกฟรีไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันมีโอกาสยากมากๆนะที่ตัวละครตัวนี้จะมาเป็นตัวละครแจกฟรี ส่วนตัวผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ